สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภานะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ห้างเปิดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเราเองเนาะเราก็ยังอยู่บ้านนะไม่ได้ออกไปนะคะ ก็ยังสั่งข้าวมากินเหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมาบอกโปรโมชั่นเกี่ยวกับ foodpanda นิดนึงนะคะ อันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรเนาะเราแค่อยากจะมาถ่ายรีวิวอาหารที่เราสั่งนะคะ วันนี้เราจะสั่งเป็นตัวโกโก้อิจิบันนะคะ โดยเราใช้โปรอันนี้นะคะ จากแอป foodpanda เนาะขั้นต่ำ180นะคะ ลดไป 30 บาท ถ้าเกิดสั่งขั้นต่ำ360 ก็จะลดไป 80 บาทนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกร้านเนาะก็ใช้ได้กับร้านที่เขาร่วมรายการนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือร้านโกโก้อิจิบันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่นะคะ แบบนี้เลยนี่ทุกคน นี่เขาก็จะแยกมานะคะ นี่น้ำซุปร้อนอยู่เลยนะคะ เป็นไม่ใช่น้ำซุปสิเขาเรียกอะไรน้ำแกงกะหรี่นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นตัวหมูทอดกับไข่นะคะ นี่ก็จะแยกมาแบบดูดีเลยนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้เราขอช้อนไว้ด้วยนะคะ นี่ นี่ทุกคนน่ากินไหมนะคะ นี่ มื้อนี้ก็หมดไปที่165 บาทนะคะ จาก195เนาะลดไปนะคะ นี่เราก็นี่เลยนะคะ มีอุณหภูมิผู้ประกอบอาหารด้วยนะคะ นี่ ออมเล็ตพอร์กนะคะ นี่ มีชื่อเสร็จเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปสั่งกันได้นะจ๊ะ น่ากินนะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ